ศึกวันแดงเดือดครับลิเวอร์พูลพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เป็นการดวลลูกโทษที่จุดโทษนะครับคนแรกครับเป็นฝั่งลิเวอร์พูลยิงก่อนนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ ซาลาห์ครับคนแรกครับจะเจอกับดาวิดเดกา โยกไปทางขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหไปคนละทางเลยครับมาเรียบร้อยครับซาลาห์ไม่พลาดครับ1-0ครับ มาดูคนแรกของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยครับ เป็นทางด้านของบรูโน่ ฟาร์นันด์ครับบรูโน่โยกไปซ้ายแล้วยิงด้วยขวาลูกนิ่มๆเลยครับ1-1ครับไม่พลาดครับบรูโน่ มาดูคนที่สองของลิเวอร์พูลครับ กัปตันเฮนเดอร์สันครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันโอ้โหไม่เข้าครับมา โอ้ดาวิดเดกาไปถูกทางครับจังหวะนี้ เอาละครับยูดอนซานโชครับยิงลูกนี้ก็ปัดได้เหมือนกันครับโอ้โห ไม่ยอมเหมือนกันครับเอลิซงเบเกอร์ครับ มาครับนักเตะใหม่ครับอย่างดาวินนูนเยสย่องมาแล้วครับขยับแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ถือว่าน้ำหนักดีครับนูนเยสคริสเตียโนโรนัลโดครับ CR7 ล่ะครับโอ้โหเต็มข้อครับโรนัลโด เอาละครับคนที่ 4 ของลิเวอร์พูลครับเทนอาเล็กซานเดอร์อาร์โนยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ คนที่ 4 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาคัส รัชฟอร์ดครับ โยกไปซ้ายแล้วยิงไม่เข้าครับโอ้โห เอาละครับแล้วคนต่อไปของลิเวอร์พูลครับ ยิงเข้าเพื่อปิดเกมนะครับผมยิงเข้าชนะเลยนะครับ เป็นทางฝั่งของฟาบินโยครับ เจอกับดาวิดเดเฮียครับฟาบินโยยิงลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โหเดเฮีย โอ้โหยังช่วยแมนยูไนเต็ดไว้ได้ครับดาวิดเดเฮียครับ เอาละครับแต่ต้องลุ้นขนต่อไปแล้วครับแมนยูไม่เข้าแพ้นะครับ เป็นทางฝั่งของนักเตะใหม่ครับคริสเตียนเอริกเซนครับ ยิงเข้าเพื่อสู้ต่อครับเอริกเซนยิงลูกนี้เรียบร้อยครับยังอยู่ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจังหวะได้ เอาละครับมาดูทางฝั่งของเตียโก้ครับ ลูกหนีนิ่มๆครับตรงกลางครับเตียโก้ไอคอนทาล่า แล้วคนต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เข้าแพ้นะครับ เป็นน็อกเอาท์แล้วนะครับตอนนี้ครับสกอตแม็กโทมิเน่ครับ ยิงเข้าเพื่อสู้ต่อครับแม็กโทเมเน่ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห กดเข้าไปตรงกลางเลยครับจังหวะนี้ครับ เอาละครับลุยดิอาสเจอกับดาวิดเดเฮอาแล้วยิงลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โหเอาละครับ คราวนี้เป็นทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ปิดเกมบ้างครับ โอ้แล้วเป็นนักเตะใหม่ด้วยครับอย่างมาลาเซียครับ เอาละครับเจอกับอลิสันเบเกอร์แล้วยิงลูกนี้เข้ามือเหมือนกันครับโอ้โหไม่ยอมครับลิเวอร์พูล เอาละครับเอาละครับมาดูทางฝั่งของอันดูโรโบซันครับขยับมาแล้วยิงเรียบร้อยครับจังหวะนี้ นำเป็น5-4ครับ คนต่อไปของแมนยูไนเต็ดครับไม่เข้าแพ้ครับ เป็นทางฝั่งของอารอนวานบิสซาก้าครับ ยังไงครับลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหกดเลียดๆเข้าไปเลย ไม่พลาดครับวานบิสซาก้า เอาละครับมาดูทางฝั่งเวอร์จิลฟานไดกันหน่อยครับ คนที่9ครับขาหยับมาแล้วยิงเสียบคานเข้าไปเลยครับโอ้โหเวอร์จิลฟานไดครับ เอาละครับเป็นฝั่งกดดันอีกแล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไม่เข้าแพ้นะครับลูกนี้ครับ เข้าเพื่อสู้ต่อครับแฮร์รี่แม็กไวร์ครับ เอาละครับแม็กไวร์ขาหยับมาแล้วยิงไม่เข้าครับโอ้โหอลิสันเบเกอร์ครับ super save ครับจังหวะนี้ครับ ทำให้ลิเวอร์พูลนี่เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแบบสนุกสุดมันเลยครับโอ้โห ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากติดตาม
And we continue now with a quick request for support from our charity side,
ด้วยนะครับ Redfox นะครับผม ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับผ
E-Football.
ม Redfox Gaming